สวัสดีครับทุกคน เคยรู้สึกเหมือนมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นไหม เหมือนพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใน ผมเองก็เคยนะ ผมโตมากับการดู Star Wars แล้วก็คิดเสมอว่าอยากเป็นเจได วันหนึ่งผมนั่งสมาธิ พยายามหาพลังในตัวเอง ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมเริ่มท้อ แต่แล้วก็นึกถึงคำพูดของโยดา จงเชื่อมั่นในตัวเอง ผมเลยลองเปลี่ยนวิธี คิดถึงสิ่งที่ผมทำได้ดี สิ่งที่ผมรัก สิ่งที่ทำให้ผมเป็นผม ผมชอบวาดรูปใช่ไหม ผมเริ่มวาดภาพเจได วาดภาพยานอวกาศ ความรู้สึกมันเริ่มมา เหมือนพลังงานไหลเวียน ผมรู้เลยว่า พลังไม่ได้หมายถึงการยกหินได้ พลังคือความเชื่อมั่นในตัวเอง ความสามารถที่เรามี ความกล้าที่จะทำในสิ่งที่เรารัก เพราะฉะนั้นเลิกมองหาพลังวิเศษจากภายนอก แล้วมองเข้าไปข้างในตัวคุณ ปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ คุณอาจเป็นเจไดคนต่อไปได้แล้ว แล้วเจอกันใหม่ครับ